ฮะ
อันนี้ดูหน่อยดิเป็นเป็นยังไงสวัสดีครับ
สายป่วน
ลองลองขับดูได้ไหม มันมันขับยังไง ขับแบบไหน ซ้อนหน่อยวะ
เดี๋ยวไปเปิดโรงเรียนก่อน
เดี๋ยวไปโรงเรียนก่อน
ดินแข็งอ่ะ ไหนลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูหน่อยดิมันเป็นยังไง
อ่า
โกยโกย
โกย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  เนียบ
ระวังระวังมัน
ให้เอี่ยวมาป่วนอีกแล้ว
ระวังมันจะเอาไม่อยู่เลย
มันแรงเกินอย่าใส่เกียร์สองเด้อ
มันไป
ใส่เกียร์หนึ่งพอ โห อ่ะตักลมครับ ตักลมดูตักลมดู อ๋อ เป็นไงตักลมหนักปะ เออ เอ้า เอ้า ไอ้ไอ้ โอ้โหโกยให้อีกเนาะ ไม่รู้มาแต่ไหนนะ ไม่รู้มาแต่ไหน มาคนเดียวซะด้วยเจ๊จ๋าไม่ได้มาด้วยแล้วเนี่ย มาคนเดียวก็ปวดได้ครับอ๋อ เออเดี๋ยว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 ทำอะไรเนี่ยเออเออช่างเยี่ยวช่างเยี่ยวโอ้ no ช่างเยี่ยวขอโทษเอ้ยอุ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 ้ยอันตรายอันตรายช่างเยี่ยวเออเบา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 นู่นู่นู่ขอโทษขอโทษ โอ้ no oh no โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ ไม่นะ ช่างเยี่ยว เดี๋ยวโอ้ยช่างเยี่ยว โอ้อย่าโอ้ช่างเยี่ยวโอ้ หยุดหยุดนะ โอ้ no โอ้ยดู เบาๆ อ้าว เฮ้ย อันตรายอันตราย หนีเลยหนีเลย ไม่อยู่ใกล้แล้ว ว่าแต่หัวหน้าโจร อันตรายอะ โอ้ยอันตรายเลยหัวหน้า
ไฟดี
ฮะ
ไฟดี
ไวดีนี่
เออ
ออกสักคันไปงั้นน่ะ
ฮะ
ซื้อต่อไหมแปดแสน
เดี๋ยวดูเลขในบัญชี
<laughs> โอนให้เลยบ่
ตุ้ง
ฮะนู่นมาหาดับตุงอีกแล้ว
เดี๋ยวผมโอนตังไปให้เลยผมเนี่ย ไมโครอ่ะ เห็นแซมมาว่าแปดแสนเนี่ยผมโอนไปให้เลย
<laughs>
ใช่ใช่ครับ
โอ้
เพราะว่า ขับดีมากเลยผมจะเอาไป รับจ้างขุดไอ้บ่อส้วม ครับครับโอเคครับครับโอเค
โอ้
ผมลงตามนั้นเดี๋ยวผมไปทำสัญญาอยู่บ้านเด้อเย็นนี้ครับ
รับ ลู
ครับครับครับ
โอ้คุยแล้ว
เรียบร้อย
ไปขุดบ่อส้วม
ใช่
โอ้ย
ไฟดีนะ
ฮะ
ก็
แรงไหม
ใช้ได้ แต่มันหลวม หลวมตรงเนี้ย
อะไรหลวมปุ้งกี้นะ
เออ
เออปุ้งกี้มันหลวมยังไม่ได้ทำเลย
รู้อ่ะ มัน เอวก็มี นิดหน่อย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
ถือว่าใช้ได้อะ
ใช้ได้เลยเนาะรถแรงเนาะตะกี้ใส่เกียร์อะไรเกียร์ถอยบ่
ยึดถอย
เกียร์ถอยหรือเกียร์หนึ่ง
ยึดถอย
เกียร์ถอยนี่ <laughs> อ๋อทำอะไรหนู ฮอ กิฮอ เออหนู ปิดประตูให้อื่นคืนด้วย อิช โอ้ แอบกินของเขาอีกครับนี่ครับ
รถใคร
ฮะ
เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา
ไอ้ตะตุงไปไหนอ่ะ
ฮะ
ตะตุงไปไหน
ไม่รู้ไปหาหัวในโจรมั้ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตกินในนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอ้ <laughs> บายบายอีกแล้ว มาแต่ไหนนี่
บ้าน
มาแต่บ้าน โอ้ไม่ได้ไปไหนนะ
ก็จะไปหาจีเนน
เจแนนอยู่ไหน
นี่
ทำอะไร
ไม่โคไง
ให้ครูใคร
ไม่โคเสียนั่นอ่ะ
อยู่ไหน
โอ้
ยี่ยี่มันต้องปิดแรงๆนั่นแหละ รุ่นนี้ระบบกระเทก
เอาแล้วทำไมถึงได้เอ๊ะ ดูไปโกนตัวเอง ยังวิ่งไปกวนเขาอีกอะ เอาลึกลึกขนาดไหนนี่
อันนี้จะเอาลึกแกบอกว่าเอาลึกประมาณสี่เมตรอะเอาไปเทบ้านพี่ได้ไหมนี่ไม่มีที่ลงนั่นนี่ เทละห้าร้อยไป
ฮะ
ลงบ้านพี่อะ
อือ
เต็มยังข้างหลังเต็มแล้วมั้ง
ยัง
โอ้ยังไม่เต็มเอาไปลงไหม
อืมไม่ไม่ไม่
โอ
จ่ายเขายังไม่หมดเลย
้ <laughs> เงินเซ็นอีกแล้ว เงินเซ็นอีกแล้ว
เอ๊ะรถเยอะ
อันยึง เป็นมวย
ว่า
เดะละ เดะละเดะ
ว่าทัน
มูด อันกตัวเทมพูดเป็นบู
หายไปหนึ่งคัน
ตัวนี้ให้เฟกมาวิ่งด้วยดีกว่าแต่นั้นวิ่งปากบ่อ
วิ่งปากบ่อในวันกี่เที่ยว
สามสิบเที่ยว อีวิ่งจากนี่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้ว
ใช่ไหม
ก็บอกที่จะโจ้ยไป สายสิบอ่ะ อาโบนูนะ สายสิบเอ็ดหรือเปล่า เป็นหรือสิบสองอ่ะ โบสระทมนูนะ สระใหญ่นั่นเลยที่จะโจ้ยไป ตีขี้ตมเล่นอ่ะ
อ๋อ
น่าจะ ดูไปแล้วน่าจะสูบน้ำออกแล้วนะแต่โจ้ยน่าจะเอางานนั้นด้วยแล้วมั้ง
อันนี้ไปวิ่งนู่นได้กี่วันละ วิ่งปากบ่ออยู่นู่นอ่ะ
สามสี่วันแล้ว วันแรก วันแรกได้กี่เที่ยวได้สี่เที่ยวเติมน้ำมันไปพันหนึ่ง
ไปสี่เที่ยว
มูจะทำถนนแค่ไม่โอ้โห เห็นตะตุงไปถ่ายไม่ยกล้อใช่ไหม
<laughs> เออโอ้ย ขับแรงเลย ฮะ ขับยังไงจะยกล้อจ้ะ โอ
ไม่รู้แล้ว
้
ดินหนืดๆนั่นน่ะยังยกล้อได้
ยกล้อว้าวแต่รถแรงจริงอ่ะ ไม่แรงยกไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก สามหกเนาะ
เนี่ย <laughs> เครื่องแรงเนาะ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาแล้วไม่จบไปข้างหลัง
เจอกันคลิปหน้าครับผม